มาแล้ว มาก็หวดเลยนะครับหวดให้แหลกเลยนะ โอ้มันเก่งเหมือนกันนะเนี่ย หวดเลย เอาให้แหลกเลยครับตีกันได้ก็ตีกันนะครับผมมันจะได้ไม่ รบกวน กันนะ เอาให้เละเอาให้เละ เหลือ3 ล้านตอนนี้เหลือเวลาอยู่ประมาณ ไม่นานอ่ะ3 นาที3 ล้านนาทีละล้านอ่ะหวดเลย ใกล้แล้ว ตีทันแน่นอนลูกนี้ อยู่ที่ว่าใครจะเก็บได้ไม่ได้นะครับ โอ้ลากเข้ามาในนี้ด้วยนะ หวดครับต้องหวด1.5 ล้านแล้วทุกคนเร็วหน่อยครับเหลือเวลาอีกแค่2 นาที เร็วกว่านี้อีก ตายซะพี่ตาย สวย สวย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 หวดเลยหวดเลยหวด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 800,000โอ้โหมาดาลงมาดาละมาหมดนี่ออกมากี่ต้นวะเนี่ย สวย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  เฮ้ยเร็ว นาทีเดียวเรียบร้อย สวยเก็บเลย ต้องอย่างนี้ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวพี่ไปหาตัวนี้ต่อแล้วกัน น่าจะหมดรอบแล้วเนาะเจ้ากระต่ายนี่